วิดีทัศน์บทสรุปการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดกำแพงเพชร ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ถึง สิบแปด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สถานการณ์ทั่วไป จังหวัดกำแพงเพชร ถือเป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่เครือข่ายยาเสพติด ใช้เป็นเส้นทางลำเลียงยาเสพติด จากจังหวัดภาคเหนือตอนบน ผ่านเข้ามาในเขตพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร โดยใช้เส้นทางถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่ง หรือถนนพหลโยธิน จากจังหวัดเชียงใหม่ ผ่านจังหวัดกำแพงเพชร ลงสู่ภาคกลาง มีการใช้ถนนสายรอง สลับเพื่อหลบหนีด่านตรวจ พาหนะลำเลียง มีทั้งรถยนต์ส่วนบุคคล รถยนต์บรรทุก และรถโดยสารประจำทาง สถานการณ์การแพร่ระบาดของยาเสพติดของจังหวัดกำแพงเพชร อยู่ในระดับปานกลาง เมื่อเปรียบเทียบกับจังหวัดอื่นๆ ในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง ปัจจุบันยาเสพติดที่แพร่ระบาดมากที่สุดคือยาบ้า รองลงมาคือไอซ์ และสารระเหยตามลำดับ โดยมีกลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการแพร่ระบาดของยาเสพติด ยังคงเป็นกลุ่มประชากรผู้ใช้แรงงาน เยาวชน นักเรียน และนักศึกษา ช่วงอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไปส่วนใหญ่เป็นผู้ใช้แรงงานที่ได้รับการศึกษาค่อนข้างน้อย เช่นกลุ่มอาชีพรับจ้างทั่วไป กลุ่มเกษตรกร และกลุ่มคนว่างงาน ซึ่งพื้นที่ที่มีปัญหามากที่สุดคือ อำเภอเมืองกำแพงเพชร เนื่องจากมีประชากรอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีสถานศึกษา และความเจริญทางเศรษฐกิจ ทำให้มีบุคคล ทั้งที่มีภูมิลำเนาอยู่ในอำเภอเมืองกำแพงเพชรเอง รวมทั้งบุคคลจากพื้นที่อื่นๆเข้ามาพักอาศัยและทำงานอยู่ในพื้นที่ ซึ่งบุคคลเหล่านี้จะมีทั้งผู้เสพและกลุ่มเสี่ยงประเภทต่างๆ โดยเฉพาะผู้ใช้แรงงาน ผู้ว่างงาน รวมทั้งเยาวชน ทั้งในและนอกสถานศึกษาอยู่เป็นจำนวนมาก จึงเป็นพื้นที่ที่ผู้ค้ายาเสพติด นำยาเสพติดเข้ามาจำหน่ายให้กับผู้เสพในพื้นที่ จนเกิดผู้ค้าและผู้เสพรายใหม่ ผลการดำเนินงานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดของจังหวัดกำแพงเพชรในช่วงระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ถึงวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านการบริหารจัดการแบบบูรณาการ หนึ่ง เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมซุ้มกอชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชร ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดกำแพงเพชร ได้จัดการประชุมเพื่อกำหนดมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในระดับพื้นที่โดยมีนายชาทิพย์รุจนะเสรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานการประชุม โดยได้เน้นย้ำให้บูรณาการร่วมกัน ระหว่างฝ่ายปกครองและตำรวจ เพื่อให้สามารถแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งจากการเอ็กซเรย์พบข้อมูลผู้ค้ายาเสพติดจำนวน สองร้อยห้าสิบเก้า ราย และผู้เสพและผู้ติดยาเสพติดจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด คน สอง เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมซุ้มกอชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชร ในการประชุมกรมการจังหวัด และหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดกำแพงเพชร ประจำเดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายชาทิพย์ รุจนเสรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร ได้แจ้งให้ที่ประชุมได้รับทราบว่า จังหวัดกำแพงเพชร ได้ประกาศให้การแก้ไขปัญหายาเสพติด เป็นวาระจังหวัด และขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ได้ให้ความสำคัญ โดยพิจารณาขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการที่เกี่ยวข้องอย่างเร่งด่วน เพื่อตอบสนองนโยบายของรัฐบาล สาม เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร นายชาทิพย์ รุจนเสรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร ได้มอบนโยบายด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ให้แก่ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร โดยเฉพาะมาตรการด้านป้องกันยาเสพติด ด้านการป้องกันยาเสพติด หนึ่ง จัดกิจกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยการเดินรณรงค์และร่วมกันประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านยาเสพติด ภายใต้ชื่อกิจกรรม รวมพลังไทยขจัดภัยยาเสพติดกำแพงเพชร Just Say No เมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมกันทั้งจังหวัด เพื่อสร้างการรับรู้และภูมิคุ้มกันยาเสพติดให้แก่ประชาชน ไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด เน้นการสร้างความร่วมมือของหมู่บ้านชุมชนครอบครัว สอง ดำเนินการตรวจสอบบุคลากรทั้งข้าราชการพนักงานลูกจ้าง กำนันผู้ใหญ่บ้าน และเจ้าหน้าที่ของรัฐทุกประเภท มิให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด โดยกำหนดให้ทุกส่วนราชการทำการสุ่มตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดของบุคลากรในสังกัดเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง สาม บูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานในพื้นที่ เข้าจัดระเบียบสังคม สถานบริการ และสถานประกอบการที่มีลักษณะคล้ายสถานบริการรวมถึงพื้นที่ที่มีปัจจัยเสี่ยง เกี่ยวข้องกับยาเสพติดอื่นๆในพื้นที่ และทำการสุ่มตรวจปัสสาวะ ผู้เข้าใช้บริการและพนักงานของสถานประกอบกิจการ เพื่อค้นหาผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติด นำเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษา และฟื้นฟูยาเสพติด รวมถึงการขยายผลไปหาผู้จำหน่ายผู้ค้ายาเสพติดในพื้นที่ สี่ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดกำแพงเพชร ได้จัดงานมหกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดกำแพงเพชร และพิธีมอบเงินพระราชทานขวัญถุง กองทุนแม่ของแผ่นดิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายชาทิพย์ รุจนเสรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธาน ได้กล่าวแสดงความยินดีกับหมู่บ้านและความเสียสละของทุกคนในการป้องกันแก้ไข และเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านชุมชน มีความมุ่งหวังให้เป็นกองทุนขวัญถุงอยู่ในทุกหมู่บ้านชุมชน เพื่อต่อสู้กับยาเสพติด และเป็นศูนย์รวมของคนในหมู่บ้านชุมชน ให้รู้รักสามัคคี สร้างความสมานฉันท์ในหมู่บ้านชุมชน พึ่งพาความเข้มแข็งของตนเอง เพื่อร่วมกันเอาชนะปัญหาอุปสรรคต่างๆ โดยเฉพาะภัยจากยาเสพติด ห้า เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หน้าลานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยสิริจิตรอุทยานริมปิง นายชาทิพย์ รุจนเสรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานเปิดกิจกรรมลานดนตรี เค พี พี Music Anti-Drugs ในโครงการสร้างพื้นที่เชิงบวก ลานดนตรีต้านภัยยาเสพติด จังหวัดกำแพงเพชร ประจำปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องด้วยจังหวัดกำแพงเพชร มีเจตนารมณ์และความตั้งใจอันแน่วแน่ ที่จะลดระดับปัญหายาเสพติด และปัญหาที่เกี่ยวเนื่องให้ได้มากที่สุด เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิต ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ความสงบสุขของประชาชน และสังคมโดยส่วนรวม เปิดโอกาสให้เยาวชน ได้รับการพัฒนาศักยภาพของตนเอง ส่งเสริมและสนับสนุนเยาวชนให้ได้รับโอกาส และมีพื้นที่ในการแสดงออกตามความสามารถที่สนใจของตนเอง ได้อย่างเหมาะสมกับสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลง ด้านการปราบปรามยาเสพติด หนึ่ง ภายหลังจากที่ได้จัดทำบัญชีรายชื่อกลุ่มเป้าหมาย เอ็กซเรย์ข้อมูลผู้ค้ายาเสพติด และข้อมูลผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติดเสร็จสิ้นแล้ว จังหวัดกำแพงเพชร ได้เปิดยุทธการกำแพงเพชรพิทักษ์ถิ่น ระดมกวาดล้างยาเสพติด สู่ชุมชนมั่นคงยั่งยืน เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเข้าดำเนินการกับกลุ่มเป้าหมาย ตามบัญชีรายชื่อดังกล่าว สอง จังหวัดกำแพงเพชร ร่วมกับตำรวจภูธรจังหวัดกำแพงเพชร จัดแถลงข่าวการระดมกวาดล้างยาเสพติด อาวุธปืน และอาชญากรรมในพื้นที่ห้วงที่หนึ่ง ในวันพฤหัสบดีที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบ นาฬิกา โดยมีนายชาทิพย์ รุจนเสรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานแถลงข่าวผลการปฏิบัติการ ภายใต้ยุทธการ กำแพงเพชรพิทักษ์ถิ่น ระดมกวาดล้างยาเสพติด สู่ชุมชนมั่นคงยั่งยืนห้วงวันที่ สิบ ตุลาคม ถึง สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสามารถควบคุมผู้ต้องหาและยึดของกลางได้ดังนี้ หนึ่ง จับกุมผู้ต้องหาทั้งสิ้นจำนวน หกร้อยแปดสิบเจ็ด ราย คดียาเสพติดจำนวน ห้าร้อยสอง ราย คดีพรบอาวุธปืนจำนวน หนึ่งร้อยสิบสอง ราย จับกุมบุคคลตามหมายจับจำนวน หกสิบเจ็ด ราย สอง ของกลางการจับกุม ยาบ้าจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เม็ด ยาไอซ์จำนวน สี่จุดสี่เจ็ด กรัม อาวุธปืนจำนวน แปดสิบแปด กระบอก ด้านการบำบัดรักษายาเสพติด ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ถึง สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามารถค้นหาและนำผู้เสพผู้ติดยาเสพติด เข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาจำนวน หกสิบสี่ คน แบ่งเป็นผู้ใช้ แปด คน ผู้เสพ หกสิบสี่ คน และผู้ติดยาเสพติด สิบ คน โดยจังหวัดกำแพงเพชรมีการดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติดในมิติต่างๆมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งการประชุมวางแผนหารือ การจัดทำบัญชีกลุ่มเป้าหมาย คือผู้ค้ายาเสพติดเพื่อติดตามจับกุมและดำเนินการตามกฎหมาย รวมถึงผู้เสพผู้ติดยาเสพติด ให้นำเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาและฟื้นฟู พร้อมทั้งย้ำให้เจ้าหน้าที่ทุกคนปฏิบัติหน้าที่อย่างจริงจัง โดยใช้ความระมัดระวัง และปฏิบัติหน้าที่อย่างสุภาพ อย่าให้ประชาชนเกิดความรู้สึกที่ไม่ดีต่อภาครัฐ แต่ให้เกิดความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยในการใช้ชีวิตต่อไป